อ่ะทุกคนตะกี้นะพี่เขาบอกว่านะครับเราจะไปหมู่บ้านชาวมอร์แกนนะทุกคนแต่ว่าพอดีทางนั้นเขาติดโควิดนะทุกคนก็เลยจะว่าจะได้ถ่ายแค่แบบว่าด้านหน้านะทุกคนนะเพราะว่าเข้าไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะแบบว่าพาไปวนหน้าหมู่บ้านของเขานะครับไปทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าในหมู่เกาะสุรินทร์นะทุกคนหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็อะไรยังไงบ้าง นี่ สุรินทร์ไฮไลท์ นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมมันจะมีสุรินทร์เหนือสุรินทร์ใต้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าไปเที่ยวตามจุดตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยววุ้นจะเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนดูนะครับวันนี้เราก็อยู่หนึ่งวันเต็มๆกับที่นี่นะทุกคนใช้เวลาเดินทางอย่างที่บุมบอกเลยนะอ่ะหนึ่งร้อยห้านาทีนะก็ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ ทุกคนคือบรรยากาศที่นี่คือแบบว่าสวยงามนะครับก็คือคุ้มค่ากับราคานะครับก็บูมตกประมาณ หนึ่งหัวเท่าไหร่นะบูมจำไม่ได้ประมาณพันหนึ่งเนี่ยแหละนะทุกคนดูบรรยากาศตรงนี้นะครับคือเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีห้องนั่งพัก เป็นบรรยากาศเป็นอีกโลกหนึ่งนะ ว่าบรรยากาศคือแบบน่ารักมาก นะครับเข้ามาถึงก็ต้องเช็คอินก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ มีอาหารเช้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่บุมอัดไปดูคนดูแล้วก็ทางเข้ามาก็จะเป็นประมาณแบบแบบนี้นะ คือน่ารักมากคล้ายๆบ้านสีขาวนะครับส่วนนี้ก็คือโซนของกิน
รับสู่ท่าเรือ loveandaman นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
If you happy and you know please clap your hand. โอ้ไม่ได้ยินเลยขอใหม่อีกทีหนึ่ง If you happy and you know please clap your hand. If you happy and you know please clap your hand. โอเคค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลย วันนี้เดินทางไปกับไกด์ที่สวยที่สุดในน่านน้ำอันดามันเลยนะคะ สวยที่สุดนะคะ ชื่อว่าน้องวีนัสนะคะ ไหนพูดคำว่าวีนัสสิ
วีนัส
วีนัสอีกคนหนึ่ง
สวยยิ่งกว่าค่ะ น้องเฟิร์นค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าน้องเฟิร์นแล้วก็น้องวีนัสนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ที่ดูแลบริการพี่ๆทุกท่านในวันนี้นะคะ วันนี้เราเดินไปเดินทางไปหมู่เกาะสุรินทร์ด้วยกันนะคะ ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีในการเดินทาง หากเป็นคลื่นเป็นลม อาจจะบวกไปประมาณ สิบ นาทีนิดหน่อยนะคะ
ไปทุกคนนี่เรากำลังขึ้นเรือกันแล้วนะทุกคนรอประมาณครึ่งชั่วโมงเฮียแบงค์มาออกกล้องหน่อยเร็ว <laughs> ไปทุกคนเราไปขึ้นเรือกันดีกว่าตื่นเต้นสุดๆเลยนะทุกคน ทุกคน เรือออกแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเหมือนรถไฟที่ออกที่กำลังจะไปปีนังนะที่บุมไปทุกคนรถไฟเคลื่อนที่แล้วโอ้ my god ไม่มีสัญญาณบอกอะไรเลยว่าเรากำลังจะ take off หรือว่าอะไรนะทุกคนทุกคนถ้าใครยังไม่ดูคลิปไปปีนังนะฝากทุกคนแบบว่าติดตามบุมด้วยนะคะกำลังออกเดินทาง นะคะ มีคนข้างๆทำงาน ใช่มีคนข้างๆทำงานเล็กน้อย รอเตรียมตัวดำน้ำนะครับแต่ว่าบุมยังกำลังหาวิธีอยู่ว่าใต้น้ำเราจะอัดยังไงให้ทุกคนดูดี
สำหรับตัวหน้ากากจะปิดลูกตาและปิดจมูกพอดีในรักเกินไป
นะครับอันนี้ตอนนี้ที่เขากำลังสาธิตอยู่ ว่าวิธีการใส่แว่น snorkel
ต้องการจับให้แน่น สามารถดึงสายรัดเส้นสั้นๆทั้งสองข้างได้เลย หน้ากากก็จะแน่นกว่า
แนะนำหน่อยที่หมู่เกาะสุรินทร์อันนี้เราอยู่หมู่เกาะสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ตรงใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของหมู่เกาะสุรินทร์หินแม่ไก่แล้วก็หินแม่เต่าหินระเบิดฝั่งนี้มาค่ะนางแบบ
อ่า อ่า
ขอนางแบบหน่อย
ไม่นางแบบครับ
มาเลยค่ะ
เร็วนางแบบจะขึ้นไป คนดูทะเลสิสวยงามมาก ดูสิดูดูน้ำ ขอถ่ายพี่สองคนหน่อย พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นค่ะ
<laughs> เออเลิศอ่ะพี่ พี่เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะชวนพี่ไปทำคอนเทนต์ดีกว่า ทุกคนคือน้ำใสมากนะหมู่เกาะสุรินทร์คุ้มค่ากับการมาสองชั่วโมงมากนะทุกคนดูนี่ นะ ทุกคนดูน้ำใสมากคือแบบใสกริบอะ และนี่คือเกาะสุรินทร์นะตะกี้บุมก็กินข้าวกลางวันมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทำไมพังเผลอเอาไมค์กระโดดลงน้ำทุกคนคิดดูไมค์ใช้ไม่ได้เลยอันนี้ก็คือต้องใช้ไมค์ใกล้ๆตัวกล้องนะครับเนี่ยทุกคนดู นะตรงเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างมีเต่าทุกคนเห็นเต่าไหม ทุกคนดูเต่านะมีเต่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเห็นไก่ไหมครับนี่ไก่อยู่ตรงนี้ไก่นะ มันเป็นไก่ดูสิ น้ำใสมาก หน้าบูมก็ใสเห็นไหม
อ่ะหนึ่งสอง นี่หันมองตรงขึ้นไปเชิดหน้าขึ้น
ทุกคนฝนตกนะ แล้วก็ไม่ใช้ไม่ได้นะ มันอาจจะแบบต้องตะโกนหน่อยนะคะ ไม่งั้นเสียงไม่เข้านะ ก็อันนี้นะก็คือบรรยากาศนะครับ แล้วก็สามารถแบบว่า overnight ได้นะ มีคนแบบว่ามาค้างคืนด้วยประมาณนี้นะครับทุกคน เห็นไหมมีเต็นท์นะ อันนี้ก็ ฝนตก นี่คือสุ่มเสี่ยงกับการทำกล้องพังมากนะ ก็คือตะกี้ทำไมค์พังไปแล้วนะทุกคน
ตอนนี้ไม้อาจจะพังเพราะอะไรฝนตก
อ๋อไมค์ก็อาจจะพังไปด้วย แต่ว่า
เพราะฝนตก
ช่างแม่งแหละ ถ้าจะพังก็คือพังไปเลย <laughs> หงุดหงิดมากทุกคน เออขอยอดวิวเยอะๆนะทุกคนกำลังจะไปขึ้นเรือนะ ที่จะพาไปว่ายน้ำอีกสามอีกสามที่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกมากๆนะทุกคนดู นี่ป้าเดี๋ยวเราไปเข้าหลบลมก่อนไป่ะทุกคนไปชมจุดดำน้ำที่สองกัน ทุกคนคืออยากถ่ายลงไปใต้น้ำนะ แต่ว่าแบบ คือตอนแรกอะไม่คิดว่าตัวเองเอาไมค์ลงไปในน้ำด้วยไง ก็คือไมค์เสียไปละตอนนี้ก็เลยแบบว่าไม่คิดว่าแบบเออการลงน้ำเนี่ยมันต้องเตรียมตัวเพราะมันมีการที่แบบว่าเตรียมตัวเตรียมแว่นตาใส่ชุดชูชีพ คือทุกอย่างมันฉุกละหุกไปหมดนะครับทุกคนก็คือต้องกลับไปซื้อไมค์ใหม่
ต้องกลับไปซื้อไมค์ใหม่
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าที่เกาะสุรินทร์นะทุกคนสวยจริงๆนะสวยจริงๆ มันจะมีหาดทั้งหมดสองหาด แล้วก็มีข้าวกลางวันให้กินด้วยอย่างบูมเนี่ยก็มาของ loveandaman นะครับเดี๋ยวเราจะเหลือจุดว่ายน้ำอีกสองจุดนะ แต่ก็อยากถ่ายทุกคนดูอะแต่มันถ่ายไม่ได้ไม่มีกล้องกันน้ำแต่ว่ามี iPhone ที่แบบว่าใส่เข้าไปในถุงแล้วก็ถ่ายได้ แต่ก็คือแบบว่ายังไม่อยากนะครับนะอย่างอันนั้นก็คือเรือของเรานะ ทุกคนดูคือเรือของเรานะเราก็เดินจากตรงนู้นมาตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมนี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ นี่เลยนี่เลยนะ อันนี้คือหาดเราก็กำลังจะเดินขึ้นหาดกัน เอาจริงๆถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับ กับการมาสองชั่วโมงนะคุณคิดว่าเออมันค่อนข้างไกลอะนะแล้วก็เมื่อก่อนนี้มันยังเฉยๆผมชอบเกาะห้องมากกว่าแต่ว่าคราวที่แล้วอะบูมไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะตอนนั้นคือยังไม่ฝึกเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์อะนะอ่ะนี่ป่ะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรือกันต่อไปดำน้ำอีกสองที่ทุกคนก็ดูแบบคร่าวๆละกันจริงๆอ่ะอย่างที่บูมบอกคือบูมอ่ะอยากที่จะแบบว่าพาทุกคนที่แบบลงไปดำน้ำด้านล่างนะแต่ว่ามันต้องเตรียมตัวเยอะมากเนี่ยจะกลัวของนู่นกลัวของนี่นะคะก็ดูอันนี้ไปก่อนละกันทุกคนดูแผ่นน้ำคือน้ำแบบใสมากนะ อืม ทุกคนครับก็อันนี้นะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะเรากลับบ้านก่อนนะครับก็คือครบเกี่ยวกับการดำน้ำนะครับเราดำน้ำสามที่แล้วก็มี ที่ที่เราไปกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าตอนเย็นมันมีของกินอะไรหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ทุกคนลงจากฝั่งก็คือคว้าไอติมเลยนะครับมีแจกไอติมด้วยมีอาหารเช้ากลางวันเย็นที่นี่ให้กินนะทุกคนผมอยากจะบอกว่าไอติมกะทิอร่อยมาก อร่อยมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะบาร์บีคิวนะครับอันนี้บาร์บีคิวนะทุกคน ทุกคนกินดีอยู่ดีมากนะทุกคน Love Andaman คือแบบ perfect อร่อยมากทุกคน นะบรรดาคนก็คือแบบเยอะมาก ป้าเดี๋ยวเราไปตัดสินใจรูปกันดีกว่าว่าเราจะเอารูปไหม กำลังตัดสินใจดูอยู่
ไม่งั้นพี่ก็ต้องไม่งั้นต้องให้พี่เขาแยกภาพแบบไม่มารวมครอบครัว
ว่าจะแบบ เอาหรือไม่เอานะ นี่ทุกคนสรุปซื้อมาแล้วนั้นได้สามลูกนะครับไป แต่ว่ารอคนจ่ายตังค์ก่อน นี่ทุกคนวันนี้นะบูมเจ็ดภารกิจกับพี่สองคนนะพี่นางฟ้าทั้งสองท่านนะทุกคน
กวาดก่อน
ก็พี่โปรโมทตัวเองหน่อยเร็วพี่สองคน
สวัสดีค่ะวีนัสนะคะ เลิฟอันดามันนะคะ
เราไม่ได้
ไว้มาเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์แล้วก็สุสิมิลันด้วยกันนะคะ
อ่า
มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
สวัสดีค่ะฝั่งนี้ค่ะสวยกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นค่ะ และบรรดามันค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องไหว้ย่อใหม่ไม่เห็น
อ่ะไว้ย่อ
ย่อ
ไว้ย่อใหม่
ไหว้ย่อ ไหว้ย่อ
สวัสดีค่ะ
เธอเล่นใหญ่ไปอ่ะเล่นใหญ่ไปใช่ไหมประมาณนั้นต้องตีลังกาแล้วนะอย่างเงี้ย
พี่เฟิร์นอย่ายอมแพ้
ต้องตี ตีลังกาไหว้
นี่
ไว้มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
แล้วอันดามันค่ะ
บ๊ายบา ย
ขอบคุณครับอ่ะทุกคนถึงโรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นทะเลกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทะเลที่นี่กันดีกว่าว่าทะเลโรงแรมเราจะสวยไหมหรือว่าไม่สวย
หาที่แน่เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
นี่นะทุกคน ก็ทางที่เราจะไปทะเลกัน นี่ทางที่จะไปทะเลนะ มันก็แบบว่า คลื่นแรงนะทุกคนแต่ว่าต้องบอกว่าแบบว่าน้ำอ่ะที่อยู่ในเกาะมันจะสวยกว่านะคะทุกคนอันนี้มันจะแบบว่าปนปนทรายนิดนึงนะแล้วแต่แต่ว่าต้องบอกว่าคลื่นแรงจริงๆทุกคน เออ มาทุกคนร้านอาหารในยามค่ำคืนมื้อแรกของเรานะครับของ จังหวัดพังงานะทุกคนพังงา ผมว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนเป็นเมืองแบบว่า เงียบๆนะครับก็เนี่ยเรามาอยู่ร้านบ้านเขาหลักซีฟู้ดนะครับ โอ้ยเขาโอ้ my god เขาเลี้ยงกระต่าย ปะ
ถ้าแม่ไม่ไปงานน่าเกลียดเลยเขารู้หมดแล้ว
กำลังดูเมนูอยู่นะทุกคน ก็ สั่งไปประมาณหกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะน่ากินขนาดไหนทุกคนข้าวกลางวันมันยังไม่ได้กิน
กินนางกันมาแล้ว
กินนิดเดียวทุกคนสั่งไปหกอย่าง เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ร้อนร้อนร้อน
ทุกคนหอยชะติงนะครับเมนูแรกนะ
ชักตีน
หอยชะตีน
ชักตีนตีน
ชัก ตีนทุกคนชัก
ตีน
ตีนทุกคน ชักตีนนะอ่ะทุกคนอันนี้ก็เมนูแรกนะก็มีในแค่ใต้เท่านั้นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบว่า มันจะน่ากินขนาดไหนอ่ะ ขอบคุณนะครับที่คนแกะให้เรียบร้อยแล้วนี่
นี่จากตัวนี้เลย นี่นี่เนื้อเยอะนะ
มา ลุยน้ำจิ้มกัน ว่าจะแซ่บหรือเปล่า ทุกคนคือแบบว่า มันเหนียวอ่ะ
แปลกๆใช่ไหม
แล้วก็
ครับ
แปลกๆอร่อย
นะจ๊ะ
มีเฉพาะภาคใต้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกคนมันอยู่จังหวัดพังงานะ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่สามารถดำน้ำให้ทุกคนดูได้นะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพมาให้นะทุกคน นี่ทุกคนกุ้งผัดกะปิสตอ อาหารร้อนมากทุกคน อืม
ป้ายังไม่ได้หอยเลยอ่ะ
อืม
ให้นางแกะ
สตอไม่ขมเลยทุกคนสตอไม่ขมเลยอ่ะ
แกะ
แบงค์แกะสตอแกะ
อ่ะมาอันนี้นะแกงแกงเหลืองทุกคนแกงเหลืองนะครับทุกคนนะ
มีหลาย action นะ อยากกินข้าวต้มปลาที่นี่เนาะนัวๆแล้ว
เนี่ย แกงเหลืองปูก็ใส่เป็นผัดผักรวมนะครับ
เสียบอย่าเพิ่งกิน
ยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนทุกคนก็เป็นปลากระพงเนี่ยแหละ ที่นี่คนใต้อ่ะ เขาชอบกินแกงเหลืองอ่ะแต่บ้านเราคือแกงส้ม ใช่ไหม
อืม
อร่อย อร่อยมาก
แกงเหลืองเขา
ตอนนี้บูมชอบนี่มากเลยอ่ะ
เขาต้องใส่ขมิ้น
น้ำพริกกุ้งเสียบนะคะทุกคนทุกคนไม่อ่ะไม่มีอ่ะเสียงมันอื่นมันอาจจะเข้าหน่อยนะเสียงเพลงเสียงนู่นเสียงนี่นะ นี่น้ำพริกกุ้งเสียบ ตักเลย
อืม นี่
กินกับชะอม
ที่หนึ่ง
ข้าวคำโตๆเลยนะหิว อืม อร่อย ไม่ผิดหวังทุกคน เราจะอร่อย นี่เลยเป็นปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็หมึก ย่างนะครับ ขอชิมหน่อยนะ
ทำแม่นะ
ใช้มือเลยละกัน เฮ้ยแต่น้ำจิ้มที่นี่เด็ดอยู่นะทุกคน อืม แซ่บ หมึกอร่อยมาก ทุกคนดูปลานะ
ดี ก็จะให้นั่นเนี่ย
ดูปลา อืม นะน้ำจิ้มมันคือแบบนัวแซ่บมาก
แม่บีบมะนาวลงไปหน่อยได้ไหมหรือว่าอย่างอื่น
ได้ เนี่ยเขาไม่มีถ่ายวิดีโอไว้
แสบคนหน่อยคนหน่อยเออแกะออกมา
เออ เมนูปลากระพงนะครับทุกคนปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็ หมึกย่างนะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะต่อจากร้านเดิมนะครับ ก็คือทานเขาหลักซีฟู้ดเสร็จแล้วเราก็มาทานร้านนี้แล้วทุกคนนะครับ นี่เลยร้านปีเตอร์แพนนะเป็นร้านพิซซ่านะครับ ดู คือบูมอยากจะบอกว่าเมืองพังงานะทุกคนเป็นเมืองที่แบบว่าค่อนข้างสงบ เล็กมากนะ คือนี่คือใจกลางเมืองของเขานะทุกคน ซึ่ง <laughs> เนี่ยมีแค่ เท่านี้เลยทุกคนเนี่ย ที่เนี่ยคือเท่านี้เลยนี่คือใจกลางเมืองเขาคือเป็นแบบเมืองเงียบสงบมาก แต่ต่างกับพัทยา นะครับแล้วก็ภูเก็ตมากๆนะไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบรรยากาศร้านกันว่าบรรยากาศร้านนะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยคือบรรยากาศร้านนี้คือแบบว่าดูชิลๆแล้วก็เป็นความแบบว่า homey มากๆนะครับ นี่ นี่ทุกคนดูเอกลักษณ์นะ เห็นไม้ไหมอันนี้นะครับ ใช้เป็นไม้ในการที่แบบว่าทำเผาพิซซ่านะครับ คือแบบว่า คือบรรยากาศร้านคือแบบ อย่างที่บุมบอกอะสวยจริงๆนะครับ นี่ทุกคนดู นี่คืออันนี้แป้งพิซซ่าใช่ไหมครับ เขากำลังทำนะครับตะกี้นะเมนูที่บุมสั่งไปนะครับ คือ เมนูสปาเกตตี้สักอย่างหนึ่งนะ เป็นซอสครีมเห็ด นะครับ นี่เลย นะ แล้วก็เป็นพาสต้าเส้นสด คนลุยนะครับ อันนี้นะ เป็นขนมปัง กับมะเขือเทศ อร่อยมากมึงกินหลายรอบแล้ว นี่ โอ้มาก มาต่อมานะทุกคน เป็น พาสต้าผักเส้นสด อันนี้คือ the best of the best คือแบบว่า เส้นเหนียวแล้วก็ครีมมี่มาก ชอบมากเลยอันเนี้ย อันนี้คือมากินสองวันติดกันนะทุกคน
เสียดายเลยที่ไม่มีสำเพ็ง
อร่อยเหมือนเดิม
ไม่กินอันนี้แล้วอ้วนเนาะ
เส้นเหนียวมาก ฟินอ่ะ มาทุกคนเรามาชิมกันดีกว่า
อะไร
ดำดำอะไรอะลูก
อันนี้ไก่ อันนี้เห็ด อันนี้ไก่
อืมมีความหวานหวาน หอมมะเขือเทศนะทุกคนแล้วก็แป้งบางมากใช่แบงใช่ไหม
นี่ไง
จานนี้แป้งบางไหม ใช่ไหม
เอาเห็ดเอาเห็ดมาแบ่งให้แม่เธอ
ทุกคนคือมันหอมชีสมากนะครับแล้วก็แบบว่าแป้งกำลังดีอ่ะ อร่อยมากทุกคน ต้องบอกว่ามากินสองวันแล้วนะ คนนึกออกไหมคะว่าเวลาที่เรามาเที่ยวกับธรรมชาติเนี่ยเราสามารถแบบว่า connect กับธรรมชาติได้เยอะมากนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกว่าแบบว่าบูมชอบภาคใต้มากนะเป็นหนึ่งสถานที่ที่บูมแบบว่าอยากมาเรื่อยๆแล้วก็การดำน้ำครั้งนี้นะครับทุกคนคือบูมแบบว่าถอดเสื้อชูชีพนะมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้หลุดออกจากกรอบอะไรบางอย่าง นะครับปกติเราจะใส่เสื้อชูชีพดูปะการังแต่ครั้งนี้คือบูมแบบว่าถอดนะครับแล้วก็ว่ายดูปะการังในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะ